สวัสดีค่ะ มาเบิ้งเด้อค่ะเด้อกำลังทอดปลาดุกค่ะ ปลาดุกทอดกรอบก่อนแล้วค่อยผัดพริกแกงค่ะ วันนี้ทำสามเมนูคู่ขนานค่ะ มีปลาดุกผัดพริกแกงมีอ่านึ่งปลาช่อนน้ำจิ้มสามรส แล้วก็จะมี แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ ต้มปลาช่อนคุมพันต้มไปแล้วค่ะ เป็นสี่เมนูเลยค่ะวันนี้ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยง่าย เราจะต้องใช้ความเพียรพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจ อุทิศทุ่มเทเสียสละ อ่า ตั้งใจทำงานนะคะ งานเราก็จะประสบความสำเร็จมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวโคมพันทอดเสร็จแล้วโคมพันจะให้ดูนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำปลาดุกผัดพริกแกงค่ะ เดี๋ยวเราติดตามดูต่อไปนะคะ
อันนี้ใส่พริกอะไร
พริกขี้หนูค่ะ โอ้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  คุริศกำลังตำพริกแกง ใส่พริกขี้หนูเลยค่ะคุริศค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เอาแดงๆเลยค่ะ ใส่หมดเลยก็ได้ นั่นแหละ แล้วก็ใส่กระเทียม ค่ะตะไคร้กระเทียมค่ะ เครื่อง เครื่องผัด ปั๊บ อ่าเราก็มาดูว่าเขาสามารถที่จะกลับได้ยัง กลับได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ วันนี้ครูพันธุ์ ซื้อปลาดุกสดๆเลยนะคะ แล้วก็มาทอด ประสบความสำเร็จค่ะ ปลาดุกไม่ ไม่เละเลยค่ะ นี่ค่ะ ครูพันธุ์ดีใจมากเลยค่ะ เพราะนั้นปลาที่เราจะนำมาทำกับข้าวนะ ถ้าเป็นปลาสดๆนะจะจะอร่อยเลิศรสเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ ไม่ ไม่เละค่ะ อร่อย โอ้ ทอดกรอบๆเลย สุดยอดเลยค่ะครูฤทธิ์ขาวันนี้ปลาดุกคูมพันค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ ต้องได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องกรอบๆ ต้องไม่ติดกระทะ ถ้าเป็นปลาดุกใหม่ๆสดๆนะคะ จะทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
ทำไมฝาหม้อฉันอยู่อย่างนี้
ความเดือดของมันไงลูก
ไม่จริงหรอก
มันอาจจะเพเยอขึ้น
ไม่ใช่หรอก
เอ้า เพิ่งเครื่องถ่ายครั้งเดียวค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะปลาดุกค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อ้าว มาดูทอดปลาดุกค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ทอดปลาดุก โอ้ย กรอบแท้ๆเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะ คุมพันเป็นปื้มเลยค่ะพี่น้อง โอ้ สุดๆเลยค่ะ มาเบิ้ง มาเบิ้งทอดปลาดุก ทอดไม่ติดกระทะเลยค่ะ ไม่ติดกระทะแล้วก็สวยเลิศเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ทอดปลาดุก เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะพี่น้อง อ้าวกลับค่ะ คุณหาเบิ้งดู โอ้ อย่างนี้ สุดยอดเลยค่ะ ทำไอ้นั่นก็น่าจะอร่อยนะ ทำไอ้ อ่า อย่างก็ละ ปลาดุกฟูอะค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันหลังครูพันจะทำให้ดูอีกนะคะ ยำปลาดุกฟูค่ะ แซ่บๆค่ะ แต่ว่าเราต้องได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆแบบวันนี้ค่ะ จะมีรถมาขายปลาผ่านหน้าบ้านครูพันค่ะ ครูพันก็จะได้ปลาที่สดๆ ทำกับข้าวนี้ก็จะอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจเบิ้งค่ะพี่น้องว่า เปิดเป็นตาหนาประทับใจเป็นตาหนาปลื้ม สุดๆเลยค่ะ แล้วก็กลับ ทอดให้กรอบก่อน ค่อยอร่อยค่ะพี่น้องกรอบๆเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะเอาให้กรอบก่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้มาเบิ่งค่ะปลาดุกกรอบแล้วค่ะพี่น้อง โอ้โหพูดอะเหลืองอุ้ยหุยเลยค่ะโอ้ ที่แม่นคุมพันมากไกลเลยพี่น้องทอดได้ใจขนาดเลยค่ะนี่ อ่าเราเอาเรานำแป้งแป้งทอดกรอบโรยน้ำมันก่อนนะคะก่อนให้น้ำมันเดือดแล้วก็แป้งทอดกรอบโรยลงไป ประมาณครึ่งช้อนนะคะ น้ำมันเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะน้ำมันเราจะหอม แล้วก็ อ่าเรานำแป้งทอดกรอบคลุก คลุกเอ่อ คลุกชิ้นปลาดุกเราเนี่ยค่ะคลุกบางๆเด้อค่ะพี่น้องอย่าคลุกหนาเด้อนี่ค่ะ คลุกบางๆนี่ก็จะได้ปลาดุกที่กรอบ น่ารับประทานเนี่ยค่ะนี่ค่ะโอ้สีสวยอีกอย่างน้อยกันค่ะพี่น้องคุ้มพันอยากได้แบบเหลืองๆโอ้สุดยอดเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวยงามเลิศหรูอลังการเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยสวยเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้ง ปื๊ดตอนเหลืองตอนงามแท้ๆคุณนะพี่น้องเบิ้ง โอ้สวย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 
มีบ้านประกาศ
โอ้นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะสุดยอดเลยค่ะ อ่าว่าไงคุณฤทธิ์อ่ะ ตักเลยค่ะ ปื๊ดเหลืองอุ้ยหุยค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะคุณฤทธิ์กำลังตักออกเดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะคะปึ๊บปึ๊บปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะพี่น้องป๊าดปลาดุกเหลืองอุ้ยหุยค่ะพี่น้อง มาดูคมพันธุ์จะทำปลาดุกผัดพริกแกงค่ะ ก็จะมีน้ำมะนาวมีน้ำตาลมีผงนัวมี น้ำดื่มสะอาด ซอส หอย ปลายช้อนนะคะแล้วก็ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีก็จะเป็นข่าตะไคร้กระเทียมค่ะ รากผักชีด้วยค่ะเอามาดูเลยค่ะ มาดูเลยค่ะมาดูเลยค่ะ เอามาดูเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็น้ำมันปลายช้อนแล้วก็ผัด ผัดพริกเราค่ะ ผัดพริกแกงเรา ผัดให้หอมหอม <coughs> คุณเลขานำพริกมาผสมนิดนึง นำพริกแกงผสมนิดนึงนะคะผสมกัน แล้วก็ใส่ น้ำดื่มสะอาดลงไปนิดนึง ผัดให้หอม น้ำดื่มสะอาดลงไป เร่งไฟได้เลยนะคะเร่งไฟแรงได้เลย แล้วก็จะเป็น ผงนัวน้ำตาลเกลือปลายนิ้วหยิบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นซอสฝาเขียว ปลายช้อนแล้วก็น้ำมันหอยเอ้ยซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีน้ำมันหอยปลายช้อนใส่ลงไป ให้หอมๆเลยค่ะ คุณเลขา อยู่ทางไหนล่ะ เราต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ เพิ่มน้ำตาลอีกค่ะ ปั๊บ อีกครึ่งทัพพีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ครูแพท น้ำปลา แพทเออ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  แพท เอา พอค่ะพอค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง น้ำมะนาวครึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลอีกประมาณครึ่งทัพพี ครึ่งทัพพีค่ะ นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะคุณเล็กค่ะ น้ำตาลครึ่งทัพพี ผงนัวสักปลายช้อนค่ะ ใส่เลยค่ะเพราะว่าเมนูนี้จะเป็นหวานนิดนึง โอเคค่ะ ปั๊บ อืม ผงนัวปลายช้อน รสจะได้แซ่บๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ปั๊บ ใส่เลยค่ะ ปั๊บ พอแล้วค่ะปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะปึ๊บปิดไฟค่ะ ใส่ <coughs> ขออภัยค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปผัดเลยค่ะ ปิดไฟก่อนนะคะนี่ค่ะปึ๊บ ปึ๊บอืม ใส่ปลาดุกลงไปผัดเลยนี่ค่ะไปคลุกเลยค่ะ เขาเรียกว่าปลาดุกผัดพริกแกงอร่อยอร่อยค่ะ เขาก็เอาพวก อะไร ใบมะกรูด เอาใบมะกรูดมาโรยเลยค่ะ แซ่บๆเลยนะคะพี่น้อง ปลาดุกผัดพริกแกง อร่อยอร่อย แล้วก็ลูกโดดมาโรย นี่ค่ะเราปิดไฟก่อนค่อยคลุกนะคะนี่ค่ะปิดไฟก่อนแล้วค่อยมาคลุก นี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาดุกผัดพริกแกงอร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาค่ะ ปั๊บเราก็จะโรยหน้า ด้วยใบมะกรูด เดี๋ยวจะจัดใส่จานให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์ค่ะเดี๋ยวเราจัดใส่จานให้ เอฟ ซี ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาดุกผัดพริกแกงค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะ หามุม นี่โอเคเลยค่ะนี่ค่ะ ปลาดุกผัดพริกแกงสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ปลาดุกเนื้อเน้นๆเลยค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะปลาดุกผัดพริกแกงค่ะอร่อยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ